สวัสดี คนที่นอนดึก ยินดีต้อนรับสู่ช่องผีไม่พูด แต่กูเล่า ที่นี่เราจะเล่าทุกอย่างที่ผีไม่อยากให้คุณรู้ เรื่องเล่าจากเงามืด เสียงครวญจากความทรงจำ และความกลัวที่คุณซ่อนไว้ในใจ ถ้าคุณชอบความเงียบที่ไม่เคยเงียบจริง ถ้าคุณเคยหันกลับไปมองโดยไม่มีเหตุผล งั้นคุณมาถูกที่แล้ว เอนหลังให้สบาย ปิดไฟให้มืด แล้วฟังให้จบ เพราะบางครั้ง ผีไม่ได้อยู่นอกบ้าน แต่มันอยู่ในเรื่องที่คุณกำลังจะฟัง กล้วยในเงาจันทร์ ในราวป่ากล้วยนั้น มีบางอย่างรอคอยคุณอยู่ และมันไม่ใช่แค่ต้นกล้วยธรรมดา บ้านของฉันตั้งอยู่ชายป่า ห่างจากตัวหมู่บ้านไปราวหนึ่งกิโลเมตร มีเพียงทางดินแดงเล็กๆ ที่คดเคี้ยวผ่านทุ่งนาและพุ่มไม้ขึ้นสนิม บ้านไม้หลังเก่าอยู่ในที่ดินที่คุณตายายทิ้งไว้ให้ สภาพเกือบพัง แต่ฉันยังยืนกรานจะย้ายมาอยู่ เพราะมันเงียบ สงบ และดูเหมือนไม่มีใครรบกวน แต่ความเงียบที่ฉันอยากได้นั้น มันเงียบเกินไป ลมยามค่ำคืน พัดผ่านต้นกล้วยที่ขึ้นอยู่ด้านหลังบ้านเป็นพุ่มหน้าทึบ เสียงใบกล้วยเสียดสี ฟังคล้ายเสียงกระซิบ บางคืน ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆ แทรกมากับลมตอนตีสาม ราวกับเสียงมาจากใต้ดิน หรือจากในต้นกล้วย ฉันพยายามไม่ใส่ใจ บอกตัวเองว่าอาจเป็นเสียงสัตว์ หรือจินตนาการจากความกลัวที่ฝังในใจตั้งแต่เด็ก กลัวผี แต่บางสิ่งไม่ปล่อยให้ฉันคิดว่าแค่ฝันไป ฉันเห็นเธอครั้งแรกในคืนพระจันทร์เต็มดวง ท้องฟ้าไร้เมฆ สว่างจนไม่ต้องเปิดไฟหน้าบ้าน ฉันตื่นขึ้นเพราะเสียงฝีเท้าเดินบนพื้นไม้แห้งกรอบ แต่นั่นไม่ใช่ขโมย เพราะเสียงมันเบาเกินกว่าจะเป็นคนธรรมดา ฉันแง้มหน้าต่างออก และเห็นผู้หญิงในชุดไทยสีเขียวอ่อน ยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย เธอยืนนิ่ง ผมยาวปิดหน้า มือทั้งสองประสานไว้ที่หน้าท้อง แล้วค่อยๆ เงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาสีดำสนิท จ้องตรงมาที่ฉัน ราวกับไม่มีม่านหน้าต่างคั่นอยู่ ฉันหลับตาแน่น หัวใจเต้นโครมคราม เสียงแว่วในหัวคือเสียงผู้หญิงกระซิบว่า อย่ากลัวเลย ฉันแค่หนาว ฉันเริ่มค้นประวัติบ้านและพื้นที่นี้ พ่อเล่าให้ฟังว่าที่ดินผืนนี้เคยเป็นที่ของพระยาคนหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้า เขามีเมียมาก และหนึ่งในนั้นคือหญิงสาวชาวบ้านที่เขารัก แต่ไม่เปิดเผย เพราะเธอเป็นหญิงที่มีกรรมตามติด เรื่องเล่าว่า หญิงคนนั้นตายอย่างโหดร้ายขณะตั้งครรภ์ไม่มีใครกล้าฝังเธอในวัด เลยนำศพฝังไว้ใต้ต้นกล้วย แล้วปล่อยให้เป็นผีเฝ้าพื้นที่ ว่ากันว่า เธอกลายเป็นนางตานี วิญญาณหญิงสาวที่สิงอยู่ในต้นกล้วย โดยเฉพาะกล้วยตานี เธอสวย มีเสน่ห์ และเหงา แต่หากใครล่วงเกินเธอ เธอจะกลายเป็นความตาย หลังจากนั้นฉันเริ่มฝันถึงเธอบ่อยขึ้น ฝันว่าเราเดินจับมือกันใต้แสงจันทร์ ฝันว่าเธอเล่าเรื่องอดีตให้ฉันฟัง เธอชื่อ แพรทอง เคยเป็นคนจริงๆ มีชีวิต มีฝัน และมีความรัก แต่รักของเธอถูกพราก ถูกสาปด้วยความอิจฉา และถูกฆ่าเพราะอำนาจของผู้ชาย ฉันเริ่มสงสารเธอและรู้สึกผูกพันอย่างประหลาด ฉันเริ่มคุยกับต้นกล้วยหลังบ้าน จุดธูปให้เธอ และในบางคืน ได้กลิ่นดอกไม้หอมฟุ้งในอากาศ ทั้งที่ไม่มีดอกไม้ปลูกไว้ ยายข้างบ้านเตือนฉัน อย่าไปรักของที่อยู่ในโลกอื่น มันไม่มีทางจบดี ฉันหัวเราะกับคำพูดนั้น แต่ลึกๆ ใจฉันเริ่มรู้สึก แพรทองต้องการมากกว่านั้น เธอไม่อยากเป็นแค่ความทรงจำ เธออยากเป็นจริง อยากอยู่กับฉัน คืนหนึ่ง ฉันฝันว่าเธอขอให้ฉันยกชีวิตให้ เพื่อจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันสะดุ้งตื่นในสภาพที่มีรอยมือบนคอ เหมือนถูกบีบแน่น แต่ไร้รอยฟกช้ำ ราวกับมือของเธอเป็นหมอก แต่แรงจริง ในวันที่จันทรคราส พระจันทร์เปลี่ยนเป็นสีเลือด ท้องฟ้าแดงฉาน ฉันเห็นเธอชัดที่สุด แพรทองมายืนหน้าประตูบ้าน เรียกชื่อฉันเบาๆ มาอยู่ด้วยกันนะ อย่าทิ้งฉันเลย ฉันอยู่คนเดียวมานานมากแล้ว ฉันเกือบจะเปิดประตู แต่เสียงพ่อก้องในหัว อย่าไว้ใจผี มันจะเอาทุกอย่างจากเรา แม้แต่ชีวิต ฉันตัดสินใจเผาต้นกล้วย เธอกรีดร้องอย่างเจ็บปวด เสียงลมหมุนแรงพัดทั่วบ้าน ใบไม้ปลิวว่อน เสียงต้นไม้หักโครมคราม ฉันหลับตาแน่น หลั่งน้ำตาและขอโทษกับทุกอย่าง หลังจากวันนั้นทุกอย่างกลับมาเงียบ ต้นกล้วยเหลือแต่ตอไหม้ดำ ฉันไม่ได้ฝันถึงเธออีกเลย แต่ทุกครั้งที่ฉันส่องกระจก ในเงาหลังฉัน จะมีหญิงสาวในชุดไทยสีเขียวยืนยิ้ม ไม่ร้องไห้ ไม่เศร้า แต่ยิ้มแบบที่คนเคยรักกันยิ้มให้กัน เธออาจจะจากไปแล้ว แต่บางรักไม่มีวันตาย
ถ้าคุณฟังมาจนถึงตอนนี้ แปลว่าคุณกล้ากว่าที่ผีคาดไว้ เรื่องเล่าอาจจบลงตรงนี้ แต่ความเงียบในห้องคุณมันเพิ่งเริ่ม ขอบคุณที่รับฟัง ผีไม่พูดแต่กูเล่า กดติดตามไว้แล้วเราจะเล่าอีกเรื่องให้คุณฟัง แล้วอย่าลืม ก่อนนอนคืนนี้ ล็อกประตูให้ดี เพราะไม่ใช่ทุกเงาที่เคลื่อนไหวจะเป็นของคุณ